โหวันนี้ของดีของเด็ดน่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นจังหวัดที่มีเกาะที่สวยงามชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเลยก็ว่าได้ เกาะเสม็ดนั่นเองนะคะ นั่นก็คือจังหวัดระยองขอต้อนรับทุกคนเลยค่ะ จากคณะจังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นท่านแรกเลยนะคะ คุณวัชรพลสารสอนท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองค่ะ
ดีครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสุภาพรยอดบริบูรณ์ค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านเก่าประแสริมน้ำที่ระยองค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณสุภเศรษฐ์กิติพล กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผลิตไม้กฤษณาระยองค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ คุณมนตรียิ้มเยือนค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานกระจูด มาบเหล่าที่ชะโอนค่ะ นี่นะคะ
นี่
ทุกคน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราตื่นเช้ากันไหมคะมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ค่ะ ค่ะ
เช้ามากตีห้า
ตีห้าครับผม
ตีห้านะตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะ
เอาตื่นแล้วครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบอกเลยนะคะว่ายกระยองมาอยู่ที่สตูของเราเลยนี่
ถูกต้องค่ะ
หนูอยากถามมากเลยค่ะว่าของเยอะแยะมากมายขนาดนี้มีของดีของเด็ดอะไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆวันนี้นะครับทางททท.ก็ได้ประสานวิสาหกิจชุมชนหรือว่าของดีจังหวัดระยอง
ค่ะ
มาร่วมโชว์ในวันนี้นะครับซึ่งหลักๆก็จากสามวิสาหกิจชุมชนหลักอย่างโซนทางนี้ก็จะเป็นของดีจากประแส
ค่ะ
นะครับชุมชน ริมน้ำเก่าประแสเนี่ยจะมีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายในโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสวยความงามนะฮะ
อืม นี่ค่ะ
คือ
อยู่ฝั่งนี้ความสวยความงาม
ใช่
ต้องค่ะ
อันนี้คือวิสาหกิจชุมชนไม้กฤษณาระยองอันนี้ต้องไปดูว่าเอ๊ะเป็นเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเนี่ยโด่งดังมากส่วนด้านนี้นะครับเป็น
ค่ะ อืม
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชน มาบเหล่าชะโอนนะฮะเป็นเสื่อกระจูดนะฮะอันนี้ก็ทาง
อืม
คุณมนตรีเนี่ยก็ แบบมีกลุ่มมีวิสาหกิจที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กระจูด
ค่ะ
หลายรูปแบบดีไซน์ใหม่ๆเก๋ๆนะครับพูดง่ายว่ามีทั้งคุณค่ามีทั้งมูลค่านะฮะที่จะมามาโชว์ในวันนี้นะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะโอเคให้คุณหน่องอ่าอธิบายสักนิดนึงค่ะว่าสมัยก่อนเป็นชุมชนยังไงอะคะ
ค่ะ ชุมชนบ้านเก่าน้ำประแสนะคะเป็นชุมชนประมงค่ะและเนื่องจากประมงเนี่ยซบเซาทางเทศบาลกับตัวในชุมชนนะคะคิดแนวทางว่าเราจะทำเรื่องการท่องเที่ยวเราจะนึกถึงว่าอัตลักษณ์ของเราคืออะไรวัฒนธรรมของเรามีอะไรค่ะเราก็จะดึงอัตลักษณ์ของอะไรชุมชนอย่างเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
อาหารของประแสสมัยก่อนก็จะมีกะปิกะปิเราเริ่มมาจากอะไรเราก็ต้องกะปิทำมาจากเคยอย่างเงี้ยค่ะ
ม นี่นี่นี่นะคะ
เคยอย่างเงี้ยเราก็มีการหมัก
อ๋
และเคยของเราที่
อ
ชุมชนบ้านเก่าเนี่ยจะดีอย่างคือเป็นเคยที่ยกยอ
ค่ะ
พอเคยที่ยกยอปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีทรายในตัวเคยค่ะ
คุณผู้ชมคะตัวเคยนะคะ คล้ายๆตัวกุ้ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน้องแป้งหอม
หอมไหมอ่ะ
อยู่ตรงนี้หอมถึงตรงนั้นไหมล่ะ
อุ๊ยถึงสิส่งมาสิ
ยั่ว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 
ส่งมาแล้วไม่ได้กลับคืนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
นี่ถ้วยนี้พี่จองค่ะ
อันนี้เราก็เลยมาเป็นการต่อยอดอะค่ะอันนี้ก็แล้วก็เป็นพืชของที่ในชุมชนก็คือใบขลู่
ค่ะ นี่นี่ใบขลู่นะคะ
อ่า
ใบขู่ใบขู่ก็จะมีวิสาหกิจของลุงชโลมาค่ะทำใบขู่อยู่ตัววิสาหกิจของบ้านเก่าก็นำใบขู่ตัวนี้ค่ะมาแปลเป็นรูปอาหาร
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
อืม
นี่นะคะอยู่ตรงหน้า
ค่ะก็เป็น อ่าเราเอาเคยกับใบขู่มารวมกันเป็นสาคูไส้เคย
สาคูไส้เคย
ใช
อุ๊ย
่
อันนี้อลังการงาน
หิวเลย
ค่ะ
สร้างมาก เพราะอะไรรู้ไหม
อันนี้อันนี้เรา
คือเป็นสีเขียวๆอ่ะของ
อุ๊ย
ใช่ค่ะของใบขู่
ใบขู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราต้อง
อย่างนั้นขอชิมนะ ขอชิม
ได้ค่ะ
แต่ถ้าชิมใบขู่ต้องชิมไปขู่ไปหรือเปล่าคะ
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ไม่ค่ะจังหวะนี้จะกินจะกิน
แซวแซว
ไม่ไม่ได้
อย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะ
นี
อ๋อกินแล้วจะ
่
ใช่ไหมฮะคือมีสมุนไพร
สวยค่ะ สวยๆ
มี
นะเป็น herb
ค่ะอ่าเดี๋ยวชิมแล้ว
สมุนไพร
ของของ
นะคะ
ถ้าทานกับตัวน้ำใบขลู่เป็นตัวหนึ่ง
อืม
อืม
นี่
รสชาติ
อืม
เข้มข้นไหมคะ
แปลก ด้วยความที่เป็นเคยเป็นไส้
เผื่อด้านนี้ด้วย
อร่อยอ่ะ
หยิบซ่อมแล้ว
จะจะนุ่มนะเคย
อืม อุ้ยแป้งทนไม่ไหวแล้วใช่
จะนุ่ม
ไม่พลาด
ไหม
นี่
ไม่พลาดค่ะ
เชิญค่ะเชิญ
พอพอหนูทานอันนี้เสร็จนะพี่หน้องอยากแนะนำให้ทานใบขู่
อร่อย อื
น้ำใบขู่ชาใบขู่ควบคู่ไป
ม
นี่
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตอนนี้ของตัววิสาหกิจชุมชนก็เอาใบขู่มารวมกับแตงกวาเป็นการระบบเวสอะค่ะคือเอาวัตถุดิบที่เหลือใช้อะค่ะอย่างเปลือกแตงกวาเนี่ยเรามาอบแล้วเรามารวมกับใบขู่เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของตัวชุมชนนะคะคือเราจะใช้ว่าชาใบขู่แตงกวา
เป็นไงคะ อืม อื
อันนี้เดี๋ยวลองทานได้ใช่แล้วลองลองทานกับตัวนี้ค่ะ
ม ต้องลองชิมชา ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้พี่หน่องก็พูดไปก่อนนะเพราะ
นี่นะคะอุ้ย
ค่ะ
พิธีกรกำลังยุ่งอยู่
นี่นะคะ
แล้วก็
ชายามเช้านะคะเราก็จะดูแบบว่ามีอะไรนิดนึงนี่
อ่า
อืม
ลองดูว่ากลิ่นตัวชาชาปกติอย่างเดียวกับตอนนี้เราเพิ่มเพิ่มเติมลงไปคือมีแตงกวาเข้าไปด้วยเรื่องสุขภาพด้วย
นะคะ อุ้ยหอมอยู่นะคะ
นะคะ
หอมอ่อนๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะน้องแป้งขอเคี้ยวก่อนนะคะ
หอมชื่นใจชื่นใจค่ะ
หอมไหมคะค่ะแล้วเราทานคู่กันอย่างเงี้ยค่ะต่อด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานถ้ามาปากน้ำประแสอย่าสั่งคำว่าเปรี้ยวหวานเขาจะทำมันเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เราจะเคยทานเปรี้ยวหวานคือเป็นผักใช่ไหม
ค่ะนี่เราต้องชิม
แต่ถ้ามาประแสต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวหวานนะคะ
ก๋วยชิมก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือ
เห็นไหมปกติจะจิ้มกุ้งนะแต่วันนี้ต้องจิ้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เราจะไปในตัวชุม ไปในตัวชุมชนเราจะเจอทุกร้านค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวหวานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประแส
มันเป็นอาหารของในประแส ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อื้อหือ
เป็นไงคะรสชาติ
เป็นไงบ้าง
อืมเปรี้ยวหวานจริงๆสามรสแล้วกินก๋วยเตี๋ยวแล้วสดชื่นด้วยอ่ะมีที่ไหนอ่ะโอ้
มันจะเป็นสามรสไหม
นี่เออ
นี่นะคะอร่อยอร่อยของดี
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆค่ะอืม
อันนี้คือจะเป็นข้าวผัดปลาแสอันนี้จะเป็นของเมนูของที่ใน
ค่ะ
มา
ชุมชนคือร้านเจ๊หน่องแซบเวอร์ค่ะอันนี้ก็จะเอาของดีทั้งหมดคือเคยมาผัดในข้าวเพื่อให้มีความหอมแล้วก็ปลาแสคือดังเรื่องของสดก็คือกุ้งหมึกปลา
ค่ะ ค่ะ อืม โหสดทุกสิ่งอย่างค่ะ
ใช่ไหมคะใช่แล้วเราก็เอามีทอดมันทอดมันปลาแสก็เด่นอีกตัวนึงค่ะแล้วก็มาใส่ทุกอย่างจะอยู่ในจานนี้เลยคือว่าถ้าคุณทานจานนี้
อืมเลิศ ค่ะ จบเลย
จบเลยของดีในประแสใช่ค่ะ
มาระยองครบแล้วนะคะอืม
ค่ะก็อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำคือผลิตภัณฑ์หมอนสัตว์ทะเลอะค่ะ
ทางโน้นเป็นหมุงเป็นหมอนเป็นกระโปรงกระเป๋านะคะ
ใช่ค่ะ อันจะเป็นแบบนั้นคือจะ
ของ
ค่ะ
เป็นเป็นของฝากที่เรา
ฝากได้
ค่ะ
เราอยากจะเอาตัวนี้พอเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปได้เพราะคนรุ่นใหม่อาจจะไม่หยิบกะปิกลับบ้าน
จริงจริงค่ะ
แต่ถ้าเรามีแบบนี้เนี่ยเด็กๆน้องๆก็อาจจะมีติดไม้ติดมือกลับไปอันนี้ก็จะเป็นรายได้ของวิสาหกิจอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะอุ้ยของให้ซื้องงไปหมดแล้วค่ะอยากซื้อทุกสิ่งอย่างเลยนะคะทีนี้หลายคนบอกว่าถ้าถ้าไม่ได้ไประยองอ่ะจะมีช่องทางในการติดต่อซื้อของในชุมชนยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อมีค่ะเรามีเพจชุมชนบ้านเก่าหรือน้ำประแสอยู่นะคะเราก็ใช้เพจตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ทักเข้าไปในนั้นจะมีน้องๆคอยตอบได้อะค่ะแล้วก็หรือจะโทรไปที่ตัวประธานชุมชนก็ได้ค่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม เก้า สาม แปด นะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูอาหารน่ากินน่ากินล่ะไม้กฤษณาค่ะกินได้ไหมคะแหม
ค่ะ <laughs>
ทานไม่ได้ครับ
ไม้กฤษณาของดียังไงนะคะ
ค่ะ
ครับก็ก็เป็น ไม้กฤษณาจากผืนป่ากฤษณาของระยอง
ค่ะ อ่า
นะครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่ราคาสูงที่สุดในโลกนะครับ
อื
อ่านี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวน้ำมันสกัด
ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
ค่ะแพงที่สุดในโลกนี่อย่างนี้ขวดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ลองทายดูไหมครับว่าขวดนี้
ทายทายน้องแป้งว่าเท่าไหร่ดีคะ
อุ้ย
อ่านี่นะครับ
ราคาเหรอ
ค่ะ
ทายไม่ค่อยถูกเลยอะเรื่องตัวเลขอะ
งั้นประมูล <laughs> เปิดประมูล
เหมือนประมูลเลยอะเท่าไหร่อะ
ค่ะ
ตัวนี้ครับเป็นเกรดห้า
ค่ะ
เอ Super นะครับอายุ
ห้า เอ
ยี่สิบห้า ปีตัวนี้ขายลิตรหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สาม ล้าน
ฮะ
โอ้ขอเป็นลม
เพราะนั้น ขวดนี้ขวดนี้จะมีอยู่ประมาณ
จริงเหรอ
หกสิบมิลลิลิตร ก็ประมาณเกือบเกือบ
ค่ะ
สองแสน ครับ
แล้วคุณสมบัติเขาดียังไงคะสามล้านเนี่ยค่ะ
อ่าจริงๆตัวนี้นะครับเราสกัดเพียวเพื่อส่งออกนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชุมชนเหมือนกันซึ่งจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับจะเป็นเครื่องหอมเรารู้กันว่าไม้กฤษณาเนี่ยนะครับจะช่วยเรื่องความหอมใช่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หอมมาก อืม
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นพวกสปาแล้วก็ทำเป็นยาได้ด้วย
ค่ะ แล้วถ้าเราไม่อยากซื้อเป็นล้านๆน่ะมีแบบเป็นร้อยๆให้ให้ซื้อบ้างไหมคะ
อ๋อจริง
ร้อย
มีมีไซส์เล็กไหม
ร้อยนี่คือได้กี่หยด
อ๋อ
ๆจริงๆก็คือจริงๆก็คือเราเราขายเป็นราคาส่งที่
มีกี่หยดคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟาร์มนะครับส่งออกไปตะวันออกกลางไปญี่ปุ่นไปจีนอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสองขวดนี้นะครับอันนี้เป็นเกรดเกรดที่บอกว่าอายุนานมากยี่สิบห้า
ค่ะ อ่า เออ
ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะเหลือแค่อย่างละร้อยขวดเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัด
ค่ะ อืม
อ๋อนี่เขาแบ่งแบบเป็นเกรดอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มากๆอย่างเงี้ย ใช่มีมีของที่ฟาร์มเราจะมี
ถ้าถ้า ใช่ถ้าถ้าไซส์นี่ราคาประมาณเท่าไหร่
อันนี้ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
อ่าหมื่นต้นๆหมื่นหนึ่งหมื่น
อันนี้อันนี้ได้อยู่
ค่ะ
สอง
เอาง่ายๆคือหลักร้อยไม่มีนะคะพี่ชัด
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่แต่แต่ว่าอย่างพวกเอาตัวตัวตัวที่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนอะ
ว้า ค่ะ
ยาดมยาหม่องกฤษณาเนี่ยครับทำโดยชุมชนเริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทอ่าถ้า
ค่ะ
อืม
ไปถ้าไป
หลัก
อ่า
ที่ฟาร์ม
สิบยังมีอยู่
ยังยังมี
เริ่มเป็นหลักสิบหลักร้อยหมดเลยเพราะว่าเราทำเองเราสกัดเองฉะนั้นเราได้ราคาต้นทุนครับ
อ่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้หลายคนสนใจแล้วไปซื้อที่ไหนได้บ้างคะ
ได้เลยนะคะ
ก็ติดต่อในเพจหรือว่าใน ไลน์ ได้เลยครับ
ค่ะ
ก็ สั่งออนไลน์ส่งถึงบ้านเพราะปกติเราส่งออกอย่างเดียว
อืม ค่ะโอ้น่าสนค่ะ
ครับผม
นี่นะคะมาต่อที่ผลิตภัณฑ์จากต้นกระจูดกันบ้างดีกว่านะคะต้นกระจูดนี่ถือว่าเป็นพืชเฉพาะถิ่นเลยหรือเปล่าคะใช่ไหม
ค่ะ
เป็นพืชเฉพาะถิ่นก็คือมีที่ระยองแล้วก็มีที่ภาคใต้ครับ
อ๋อ
อืมแล้วเขาดียังไงถึงต้องเอาเขามาสานคะแบบเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่
จริงๆแล้วผมบอกว่ามันเกิดจากภูมิปัญญามากกว่าเพราะคนบ้านผมเนี่ยก็คือว่าดั้งเดิมเนี่ยกว่าสองร้อยปีเนี่ยคือทำใช้ในครัวเรือน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มาสู่รุ่นรุ่นผมนี่เป็นรุ่นที่สี่นะครับเป็นรุ่นที่ว่าเออมาทำในเรื่องของการขยายตลาดมาทำผลิตภัณฑ์มากมายมาทำเป็นสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ ค่ะอ่านี่น่าใช้
ถามว่าเหนียวไหมเหนียวแน่นอน
ค่ะ เหนียวเนาะน้องแป้ง
ครับกระเป๋าหรือว่าคนครับ
จ๋า
หนูชอบไปไหนลูก
กระเป๋า
จะซื้อให้เหรอ
อืม
จะรีบบอกเลยว่าชอบใบไหน
พี่สายเปย์สายเปย์แล้วรีบบอกแล้ว
ใส่เป้ <laughs> สวยมากเลย
เรามีสินค้าสามหมวดครับกล่องตะกร้างานกระเช้างานอะไรสำหรับปีใหม่เนี่ยเยอะมากแล้วก็
ค่ะ
อืม
เป็นงานอื่นๆเป็นประพวกของหมวกรองเท้าพัดอะไรต่างๆอีกเยอะ
ค่ะโอ้ของดีเยอะแยะมากมาย
นี่นะคะอุ้ยสวยงามเนาะแล้วมีหลายแบบด้วยสีดำก็สวย
แป้ง แป้งเหมาเลยเดี๋ยวพี่ไปเก็บตังค์คุณพ่อ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
<laughs> ปรึกษาคุณพ่อก่อนนะคะ
ของดีของเมืองระยองเยอะแยะขนาดนี้นะคะอยากให้ท่านประชาสัมพันธ์ให้คนไปเที่ยวระยองกันเยอะๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับก็จริงๆจังหวัดระยองนะครับอย่างที่สาม สามพื้นที่หลักๆนะฮะสามวิสาหกิจชุมชนที่ได้ทราบไปแล้วนะฮะเราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับอย่างโซนประแสเนี่ย
ค่ะ
ยังมีเรื่องของทุ่งโปรงทอง
อื
มี
ม
ศาลกรมหลวงชุมพรมีล่องเรือชมเหยี่ยวนะฮะก็จะเป็นองค์ประกอบหลักในการดึงนักท่องเที่ยวเข้าไปก่อนที่จะไป
ค่ะ
ซื้อสินค้าโอท็อปไปทานอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็โซนทางไม้กฤษณาเนี่ยก็ดีนะฮะแล้วก็ทางเสือกระจูดนะครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น
ค่ะ
unseen ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับในนั้นเนี่ยสวยงามมากโดยเฉพาะหน้านี้น้ำนิ่งนะครับใส
ค่ะ
อืม
อืม
ก็จะมีโซนที่เป็นแพหญ้าหนังหมามี
อืม
เสม็ดดึกดำบรรพ์หรือพันปีโซนที่เป็นบึงบัวสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากในการไปถ่ายรูปนะฮะนอกจากนั้นน่ะก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ว่า
อืม
ของระยองนะครับนอกจาก unseen แล้วเนี่ยเราก็ยังมีในช่วงที่จะมีผลไม้นะอยากจะโปรโมทว่าในช่วง พฤษภา มิถุนากรกฎาเนี่ยนะฮะเรามีทุเรียนโดยเฉพาะนะฮะร้อยกว่าสายพันธุ์
ค่ะ
โอ้
ดังนั้นน่ะถ้าจะทานทุเรียนต้องไปที่ระยอง
อุ๊ย
ตายแล้ว
คือร้อยกว่าสายพันธุ์เนี่ย
อยากกินเลยอะทุเรียน
สายพันธุ์โบราณอย่างเขียวตำลึงอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือกบเนี่ยเป็นยี่สิบกว่าชนิดอันนี้ต้องต้องโปรโมทนะฮะแล้วก็อยากฝากเรื่องของ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทางทะเลนะครับสวยงามมากตอนนี้ทางหมู่เกาะเสม็ดเกาะทะลุเกาะกุดีไปแล้วสำเร็จแน่นอน
ค่ะ อุ๊ย
อุ๊ย
นะฮะ
อุ๊ย
ไปแล้วสำเร็จแน่นอน
นะครับต้องต้องไป
ค่ะ ไป
ต้องบอกนะคะว่าน่าเที่ยวมากๆแล้วก็ในสตูของเรานี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งแล้วที่ท่านประชาสัมพันธ์เมื่อกี้อีกโอ้โหน่าไปท่องเที่ยวมากๆไประยองกันดีกว่าวันนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ะ
ั
ค
ค่ะ
บครับ
ะค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง